สวัสดีครับพบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำคันนี้เลย Nissan Teana สองจุดห้า XV นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้รุ่นท็อปนะครับ มีหลังคาซันรูฟนะครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรีวิวคันนี้กันเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาชมคันนี้นะครับ Nissan Teana สองจุดห้า XV นะครับ รุ่นท็อปนะครับซันรูฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับ ดูนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างพร้อม daylight นะครับ นี่ มาดูจากด้านข้างนะครับ คันนี้ก็มาสภาพเดิมๆ สวยงามเลยนะครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ เออ บอกเลยว่าสีเงามากครับคันนี้นะครับ สองจุดห้า XV นะครับ เงานะครับ เดิมๆครับ โอเค เดี๋ยวไปดูฝาท้ายกันสักนิดนึงนะครับ มาดูฝาท้ายนะครับ ห้องสัมภาระท้ายนะครับ กว้างมากเลยนะครับคันนี้ ก็ตัวเบาะสามารถพับได้แยกได้นะครับ สามารถดึงจากด้านหลังได้เลยนะครับ อุปกรณ์ ยางอะไหล่นะครับ ก็มีครบนะครับ เครื่องมือครบนะครับ นี่ดูครับ อุบัติเหตุหนักไม่มีนะครับ ดูจากด้านล่างแล้วนะครับ สวยเลยนะครับ ดูจากตะเข็บด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรถ เดิมๆนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ นี่ครับ เออผมพาไปดูตรงห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับผม ดูฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คอัพนะครับ นี่ครับ ก็เป็นโช้คอัพนะครับ ตัวบอดี้ฝากระโปรงก็เดิมหมดเลยนะครับ ผมจะ สไลด์ให้ดูช้าๆนะครับ นี่นะครับ เข็บด้านข้างก็เดิมนะครับ แบตเตอรี่ก็ตรวจเช็คการใช้งานแล้วนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ ห้องเครื่องสะอาดเงางามเลยนะครับ ก็พร้อมใช้เลยนะครับ สวยมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความสวยของด้านในอีกทีนึงนะครับผม มาครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเลยนะครับ ประตูแผงข้างนะ ข้างในจะเป็นสีเบจนะครับ ดูแผงควบคุมกระจกด้านข้างอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี memory สองเบาะนะครับ เป็น memory seat เบาะนะครับ เบาะตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าพร้อมดันหลังนะครับ ดูตัวสภาพของเบาะนะครับ โอ้ใหม่มากนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ ก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วครับ เปิดฝาท้ายม่านหลังนะครับ แล้วก็มีระบบ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ระบบป้องกันล้อลื่นไถลทั้งหมดเลยนะครับ ภายในนะครับ เงางามเลยนะครับ อ๋อตัวนี้รุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีตัวเรื่องของหลังคาซันรูฟนะครับ นี่นะครับหลังคาซันรูฟนะครับ อ๋อมีแผงควบคุมอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ โอเคกระจกเป็นเลนส์ตัดแสงนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้นะครับของ Teana ก็จะเป็นอ่า Bose นะครับ อ่าเสียงดีนะครับ เออ ผมจะไหลไปที่เบาะหลังเลยนะครับ เบาะหลังกว้างนะครับ Teana ก็มีขึ้นชื่อเรื่องความกว้างนะครับนั่งสบายนะครับช่วงล่างดีนะครับ โอเคเดี๋ยวคันนี้ผมขออนุญาตไปสรุปราคากันให้ครับผม ครับผมก็มาถึงช่วงท้ายนะครับกับ รถมือสองของมาสเตอร์สำหรับคันนี้นะครับ Nissan Teana นะครับ สองจุดห้า XV ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับยอดจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ได้เต็มเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปคันนี้นะครับลูกค้าที่หาตัวท็อปอยู่ก็สนใจเข้ามานะครับสอบถามกันได้นะครับคันนี้รถอาจจะต้องแจ้งลูกค้าว่าอยู่ไม่นานนะครับคันนี้เพราะว่าก็มีลูกค้าเข้ามาดูตั้งแต่รถช่วงเข้ามาแรกๆเลยนะครับ โอเคครับช่วงก็ถ้าชอบนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับจะสอบถามรุ่นไหนนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามได้นะครับผมก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับคันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับ